สวัสดีค่ะพี่มาจากที่บ้านชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่ที่สนามจุโคบ้านนาทรายนะคะที่จะทำการชนในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะคะตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคนินแซมเพชรร้อยรักหรือว่าคาราเบลนะคะชิงเงินรางวัลกันที่320,000 บาทสวัสดีค่ะน้องบ่าวค่ะสวัสดีค่ะพี่มาจากที่บ้านชัยวัวชนแดนใต้ค่ะไม่ทราบว่าน้องบ่าวสองคนชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อสั้นครับ
มาจากขายคนในข้างของสั้น
โซ่เจริญทรัพย์ครับ
ซอเสริญทรัพย์นะคะน้องวัวตัวนี้ของน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อคาราเบลครับ
หรือว่าโคนินแซมเพชรร้อยรักนะคะคาราเบลอายุกี่ปีแล้ว
ครับ อุกปีครับ
เขาเป็นทายาทตัวในสาบไม้
ทายาทลาอูครับ
ทายาทของราอูนะคะน้องเขาป้านการชนมาแล้วกี่ครั้งคะนี่
สองครั้งครับ
สองไฟล่าสุดชนะได้มา
ชนะเคสนามนาไทยครับ
ที่นี่ที่นาทรายวันนั้นชนนานไหม
ชน20 กว่านาทีครับ
20 นาทีได้นะคะทางชนของเขาแบบไหน
โตครับ
ชนถอนะคะวันชนใจเขาเดิมเข้าต่อ
เข้าโตครับ
นี่ใส่ดอนไหมคาราเบล
นิสัยดีครับ
นี่ใส่ดีมากจำควานไหม
จำควานครับ
จำควานนะคะ ถ้ามันมีคนนอกเข้าเคได้ไหม
เข้าเคได้ครับ
ได้นะคะพาเดินอยู่วันกิโล
โซ่3 ลูกครับ
2-3 โลเริ่มเบาเริ่มพ้นเลยยัง
เริ่มเลยครับ
เริ่มแล้วนะคะติดโครอบนี้มาคาราเบลสดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
200% ครับ
เกิน100 200แล้วนะคะถ้าคนเล็กชนตัวเช้าได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะคะอยากให้ฟ้าถึง FC ผู้ติดตามของน้องก็สักนิดนึง ฟ้าถึง FC
ฝาก ติดตามวัน ไอ้เรื่องดีว่า
ฟ้าถึง FC มาช่วยชมช่วยเชียร์นะคะ
ช่วยเชียร์สนามนาทรายกันนะครับฝากข้อเป็นกำลังใจด้วยครับ
ค่ะมาเป็นใจแรงเชียร์ ให้น้องเขาเอาเบียร์ใช้แล้วขายก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้าเยี่ยมขอที่ในฟ้าสามสิกก็ติดตามเบียร์ใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะน้อง
สวัสดีครับ